ครับก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านได้มาปักชำนะครับปักชำแบบควบแน่นกิ่ง มัลเบอรี่หรือว่ากิ่งหม่อนภาษาอีสานก็คือกิ่งหม่อนแต่ว่าทั่วๆไปมันก็มีหลายสายพันธุ์ครับแต่ว่าที่เราเห็นในขณะนี้ นะมันจะเป็นเขาเรียกว่ามัลเบอรี่เลยกันครับเอาแบบง่ายๆที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปทุกวันนี้เป็นมัลเบอรี่ครับก็จะมีพันธุ์ที่มีใบมากนะครับแต่อันนี้ก็จะมีทั้งใบแล้วก็ผลนะครับผมได้มาก็จะมี ทั้งผลแล้วก็ใบมากเลยนะครับตอนนี้นะครับก็คือในขณะที่ตัดกิ่งมาผมก็ได้เห็นว่ายังมีใบแล้วก็ผลอยู่นะครับแล้วก็ ในขณะที่ท่านได้ นำกิ่งมานะครับอันนี้ผมได้ตัดเฉียงแล้วนะครับ ให้ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ครับ มาตัดให้เฉียงนะครับหลังจากนั้นแล้วก็กรีดเหมือนกับกิ่งมะนาวกิ่งมะกรูดทั่วๆไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีมดอยู่เพราะว่าเป็นลักษณะของพวกเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งมีรสหวานนะครับมีวิตามิน B12 นะครับส่วนกะปินะครับผมก็ได้ใช้ ราก น้ำยาเร่งรากผมได้ใช้กะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมดื่มมาให้ดูนะครับกะปิทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องดื่มชูกำลัง ผมใช้บ่อยมากครับเนี่ยฮะใช้2อย่างนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำให้เกิดน้ำยาเร่งราก เครื่องดื่มชูกำลังนี้จะมีวิตามิน B12 แต่ว่ากะปินี้จะมีพวก เปลือกกุ้งครับเราจะเรียกว่าไคโตซานพวกนี้จะมีคุณสมบัติในการที่จะเร่งราก เมื่อเราได้ตัดเฉียงๆนะครับ ตัดเฉียงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ตัดประมาณนี้ครับออกมา ตัดให้เฉียงให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ จริงๆแล้วหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่ปลูกไม่ได้ยากนะเพียงแค่เราเอาไปปักชำก็จะเกิดนะครับแต่ว่าสูตรนี้จะเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็เร่งในเรื่องของการติดรากได้ดีขึ้นนะครับ ก็กรีดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อเราได้กรีดเสร็จนะครับ เราก็จะนำไปแช่ในน้ำยาเร่งราก นะครับซึ่งประกอบด้วย2อย่างนะครับก็คือเนี่ยครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็กะปิของเราครับ ผมก็ได้แช่ไว้ประมาณสัก30นาทีแล้วนี่ครับก็แช่ให้ท่านได้ดูนี่ครับใส่ขวด ไว้นะครับก็ใส่ไว้ เมื่อแช่เสร็จแล้ววันนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบระหว่างการปักชำแบบควบแน่นกับการปักชำแบบธรรมดาครับแล้วก็เราก็จะมาดูกันว่า เมื่อผ่านไปสัก1สัปดาห์2สัปดาห์ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วก็ผลจะเป็นอย่างไรทั้ง2แบบแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับผมก็จะพาทุกท่านได้มาลองทำดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปปักชำกันเลยนะครับ เราแช่นะครับผมก็ได้แช่ไปแล้ว นานครับ กิ่งก็จะเลือกกิ่งมาขนาดที่เท่าๆกันนะครับ กิ่งใหญ่นี้ประมาณ3กิ่งนะครับแล้วก็ กิ่งเล็กก็เท่าๆกันนะครับแบบนี้ฮะ แบ่งอะไรกันครับ ทางนี้2กิ่งใหญ่2กิ่งใหญ่ฝั่งนี้2กิ่งเล็กนะก็เท่ากันครับ ทางนี้ อย่างละ4กิ่งเท่าๆกันนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ อันนี้เอาไว้ทำทีหลัง เนี่ยนะครับ ผมก็จะแยกเป็นปักชำแบบธรรมดากับควบแน่นโอ้ตอนนี้ก็ เสียบลงไปเลยนะครับ จิ้มลงไป ดินที่ใช้ในเรื่องของการปักชำนะครับต้องบอกว่าไม่ชื้นมากถ้าเกิดว่าชื้นมาก มันก็จะเกิดเชื้อรานะครับทำให้ กิ่งของเรา ตายได้นะครับ ดินก็อยู่ที่ประมาณนี้เมื่อเสียบลงไปแล้วกดดินให้แน่นครับ ถ้าเป็นการปักชำแบบควบแน่นนะครับกดให้แน่นลงไปนะครับ นี่ก็เสียบลงไปครับ แล้วก็ การปักชำแบบธรรมดาก็จิ้มลงไปธรรมดาเนี่ยแหละครับ ก็ไม่มีอะไรการปักชำแบบธรรมดาครับก็ เสียบลงไปเฉยๆนะครับ ส่วนการปักชำแบบควบแน่นก็จะเอาถุงมาคลุมนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นำถุงพลาสติกนะครับถุงกันร้อนครับมาคลุมทั้ง4ต้นส่วน4ต้นฝั่งนี้เราจะไม่คลุมนะครับเดี๋ยวผมคลุมให้เสร็จก่อนนะครับ ต้นแรกครับก็เอาใส่ลงไปครับ ทำให้ดูก่อนครับการปักชำแบบควบแน่นก็เหมือนการปักชำทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะกรูดเราจะใช้สูตรเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้ก็ใช้หนังยางครับ รัดครับ ขวดพลาสติกไม่ต้องเจาะนะครับถ้าบางท่านอาจจะถามว่าแก้วพลาสติกนี้เจาะหรือเปล่าไม่ต้องเจาะนะครับ ก็ใช้หนังยางครับรัดไปเลยครับ รัดไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับการปักชำแบบควบแน่นของมัลเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนะครับเอาแบบทั้งเรียกทั้งสองอย่างเอาอีกสักเส้นหนึ่งครับเพื่อที่จะ กันความชื้นระเหยออกไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะทำทั้ง4ต้นนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันนะครับ ครับก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการปักชำแบบควบแน่นของกิ่งมัลเบอรี่นะครับหรือว่ากิ่งหม่อนนะครับเป็นแบบนี้ครับผมจะมาทำการเปรียบเทียบว่าแบบทั่วไปนะครับก็คือการปักชำแบบธรรมดานะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่ต่างกันนะครับยกเว้นว่าอันนี้เป็นแบบควบแน่นและนี่เป็นแบบ ธรรมดาอันไหนจะงอกได้เร็วกว่ากันนะครับก็ลองมาพิสูจน์ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันนะครับขออภัยนะครับหากคลิปนี้ไม่ได้จบในทีเดียวเพราะว่าผมต้องการที่จะให้ท่านได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับโอเคคลิปนี้คงจะเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาพาทุกท่านได้มาติดตามนะครับในเรื่องของการปักชำแบบควบแน่นแล้วก็การปักชำแบบธรรมดาของกิ่งมัลเบอรี่ว่าแบบไหนจะงอกได้เร็วกว่ากันนะครับทำการเปรียบเทียบทั้งหมด อย่างละ4ต้นนะครับโอเควันนี้คงจะเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ